คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีเช็ค ว่ามือถือของเรารุ่นอะไรนะครับ ก็คือวิธีเช็ครุ่นของมือถือตัวเองนั่นเองนะครับ เช็คยังไงนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อันดับแรกไปที่การตั้งค่านะครับ หาการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็จะเจอว่ารุ่นอะไรนะครับ อันนี้รุ่น เอ ศูนย์ สาม เห็นไหมครับ Galaxy เอ ศูนย์ สาม นะครับ แล้วของเพื่อนๆก็จะเป็นนะครับ เป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาที่คำว่าชื่อรุ่นนะครับ แต่บางเครื่องนะครับ จะไม่มีชื่อรุ่นนะครับ จะมี หมายเลขรุ่นนะครับ หมายเลขรุ่นนะครับ อย่างเช่น oppo vivo นะครับ เราก็นำหมายเลขรุ่นนี้นะครับ เข้าไปค้นหาใน Google อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปค้นให้ดูนะครับ อันนี้คือ เอส เอ็ม เอ ศูนย์ สาม ห้า เอฟ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นใน Google นะครับ Google นะครับ พิมพ์ไปเลย S M อ่า S M ขีด A ศูนย์ สาม ห้า นะ ขีด A ศูนย์ สาม ห้า F อ่า F แล้วกด ไป เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว Galaxy เอ ศูนย์ สาม เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ oppo vivo นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่ไม่สามารถ โชว์รุ่นนะครับ โชว์แค่มันโชว์แค่หมายเลขรุ่นนะครับ เราก็เอาหมายเลขรุ่นนี้ไปค้นใน Google มันก็จะรู้ว่ารุ่นอะไรนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ